ช่วยเหรอ
<laughs> เดี๋ยวน้องไปไหนนะลูกฮะ น้องไปไหนแล้วครับ น้องม่อนม่อนเอาจิ๊บมาแล้วเหรอลูก จิ๊บมาแล้วเหรอคะไปไหนมาคะลูก ไปไหนมา จิ๊บไปไหนมาคะ จิ๊บไปไหนมา หืม ตัวขาวเลยนะ ตัวขาวเลยโอเคโอเคลูกอย่าไปไหนไกลนะลูกอยู่ตรงนั้นแหละ
เข้าใจความหมายตัว
โอ้ตายแล้ว ดิฉันโดนลุมค่ะ
หมาบอกว่าเคยกิน
เด็กมาเฝ้าสองคนเลย มีเด็กมาเฝ้า เด็กอ้วนมาเฝ้า
ก็ต้องอ่อนปานนั้นเข้าใจความหมายบอกของบ่ให้ ของบ่ให้
มีเด็กอ้วนมาเฝ้านะคะวันนี้ เด็กอ้วงอ้วง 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 กอดกอด กอดกอดครับ เนี่ยสองเลยผู้ช่วย มาสองเลย
เอา
<laughs>
ไม่เล่นกับเราเลยอ่ะ
เออ ตัวนี้ไม่ค่อยเล่นไม่เหมือนตัวนี้
ตัวนี้รับแขก
อืม
แมวส้ม
ตัวนั้นไม่ค่อยเท่าไหร่ ตัวนั้นกินอย่างเดียวนู่น
ตัวนี้ไม่รับค่าจ้าง
โอ้ย เออ อันนี้รับแขก อันนี้รับแขก อันนั้นรับค่าจ้าง รับค่าจ้างดุกว่าเพื่อนดุกว่าใครเลยกินจุด้วย <laughs>
ราคาบ่แม่นเรื่องครอบครัวบ่
กินจุเหรอลูก จีกินจุเหรอลูก จีจ๋ากินจุเหรอลูก อืม ดูแขนเขาดิทุกคน มันอ้วนข้างๆ
แต่ยังเบิ่งหัวคิ้วคนเขาก็เบิ่งออกแต่ไม่ติดไปตัดคิ้วเขาก็เบิ่งออกหัวคิ้วคน
น่ารักไหมพี่ๆน่ารักไหมยาย ยายจันน่ารักไหมมาช่วยพี่ขายของหนูตื่นแล้ว
หัวคนอะไร มีหน้าผากคนอื่น
นั่งไม่ไหวแล้วนะยายมันอ้วน ดูกล้ามแขนดิ
บอก
หืม ว่าไงลูก มันนั่งน่ารักโดนดุไปไงเมื่อกี้ทำน้องอีกแล้ว อืม โดนดุนะนั่นน่ะ ไอ้อ้วนนี่ก็โดนกระทำอย่างเดียวเลย รักเขาจังมาถึงก็มาจุ๊บมาหอมเขา แต่เขาไม่ได้รักตัวเองเลย
ไปโทษทัศน์จอลงกับ
อืม
จอแบบตรงไหนตรงไป ทำไมปี36กับปี69มันมามันบ่มีกันมันบอกว่ามันมีกันตรงไหน ปี36มันก็จอลงปี69มันก็จอแบบ
อย่าไปไหนไกลนะลูกเออนั่งอยู่ตรงนั้นแหละ นั่งอยู่ตรงนั้นนะลูก PR สาวกับ PR หนุ่ม พนักงานต้อนรับอันนี้พนักงานรับแขก
ปี39กับปี
รับของกินรับทุกอย่าง อืม มี มวยดำมวยแดง <laughs> แยกคนละมุม โดนดุดูดิโดนดุ แล้วมันจ้องจะทำแต่น้องมึงคิดเอาว่านั่งอยู่อะ เอามือจะเอามือเลื้อยไปแตะน้องเนี่ยจะแกล้งให้ได้อ่ะ <laughs> อืมอ้วนแหง อีอ้วน อีอ้วนน้องท้องยังไปเลย